สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้วันอังคารที่ สิบแปด เมษายน สองพันยี่สิบสาม การแข่งขันฟุตบอลในค่ำคืนที่ผ่านมา จะมีคู่ไหนลงเตะบ้าง และผลการแข่งขันจะออกมาเป็นอย่างไร พร้อมอัปเดตตารางคะแนนครบทุกลีก ต่อด้วยโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลค่ำคืนนี้จะมีคู่ไหนลงฟาดแข่งกันบ้าง และช่องไหนจะทำการถ่ายทอดสดไปติดตามรับชมผลบอลเมื่อคืน และโปรแกรมบอลคืนนี้กันได้เลยครับ เรามาเริ่มกันที่ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษครับนัดมันเดย์ไนท์เมื่อคืนก็มีลงฟาดแข่งกันไปหนึ่งคู่ เป็นลีดยูไนเต็ดครับแพ้คาบ้านให้กับหงส์แดงลิเวอร์พูลไปอย่างถล่มทลายถึงหนึ่งประตูต่อหก ส่งผลให้ตารางคะแนนในตอนนี้ครับลิเวอร์พูลก็ยังคงอยู่อันดับที่ แปด โดยแข่งไป สามสิบ นัดมี สี่สิบเจ็ด คะแนน ส่วนจ่าฝูงก็ยังเป็นอาร์เซนอลตามมาด้วยอันดับสองแมนเชสเตอร์ซิตี้อันดับสามแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและอันดับสี่นิวคาสเซิลยูไนเต็ด ส่วนลีดยูไนเต็ดครับอยู่อันดับที่ สิบหก แข่งไป สามสิบเอ็ด นัดมี ยี่สิบเก้า คะแนน โซนตกชั้น สาม อันดับสุดท้ายครับอันดับที่ สิบแปด นอตติงแฮมฟอเรสต์อันดับที่ สิบเก้า เลสเตอร์ซิตี้และอันดับที่ ยี่สิบ เซาท์แฮมป์ตัน เรามาต่อกันที่ผลฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาของอิตาลีครับเมื่อคืนก็มีลงเตะกันไปหนึ่งคู่ ก็เป็นฟิออเรนติน่าครับเปิดบ้านเสมอกับอตาลันตาไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งส่งผลให้อตาลันตาก็ยังคงอยู่อันดับที่ หก ของตารางครับโดยแข่งไป สามสิบ นัดมี สี่สิบเก้า คะแนน ส่วนฟิออเรนติน่าอยู่อันดับที่ เก้า แข่งไป สามสิบ นัดมี สี่สิบสอง คะแนน ด้านจ่าฝูงก็ยังคงเป็นนาโปลีอันดับสองลาซิโออันดับสามโรม่าและอันดับสี่เอซีมิลานในส่วนครึ่งล่างของตารางครับเราไปดูโซนตกชั้น สาม อันดับสุดท้ายครับอันดับที่ สิบแปด เฮลัสเวโรนาอันดับที่ สิบเก้า เครโมเนเซ่และอันดับที่ ยี่สิบ เป็นซามโดเรีย ผลฟุตบอลลาลิก้าลีกของสเปนครับค่ำคืนที่ผ่านมาก็มีลงเตะกันไปหนึ่งคู่ เป็นเซลตาบิโกครับแพ้คาบ้านให้กับเรอัลมายอร์กาไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งสรุปตารางคะแนนกัลโช่เซเรียอาครับอันดับหนึ่งก็ยังคงเป็นบาร์เซโลนาแข่งไป ยี่สิบเก้า นัดมี เจ็ดสิบสาม คะแนน เรอัลมาดริดอยู่อันดับที่สองแข่งไป ยี่สิบเก้า นัดมี หกสิบสอง คะแนนแอตเลติโกมาดริดอันดับสามครับแข่งไป ยี่สิบเก้า นัดมี หกสิบสี่ คะแนน อันดับสี่เรอัลโซซิดาดแข่งไป ยี่สิบเก้า นัดมี ห้าสิบเอ็ด คะแนน เรอัลมาโยกาครับแซงเซลตาบิโกขึ้นมาอยู่อันดับที่ สิบเอ็ด ครับโดยแข่งไป ยี่สิบเก้า นัดมี สามสิบเจ็ด คะแนน อันดับที่ สิบสอง เป็นเซลตาบิโกแข่งไป ยี่สิบเก้า นัดมี สามสิบหก คะแนน ส่วนโซนตกชั้น สาม อันดับสุดท้ายครับอันดับที่ สิบแปด วาเลนเซีย อันดับที่ สิบเก้า เอสปันยอลและอันดับที่ ยี่สิบ เป็นเอลเช่ คราวนี้เรามาดูโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลที่น่าสนใจในค่ำคืนนี้กันต่อเลยนะครับ เริ่มที่โปรแกรมฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ แปด ทีมสุดท้ายนัดที่ สอง ครับ ค่ำคืนนี้ก็จะมีลงเตะกัน สอง คู่ เชลซีจะเปิดสแตมฟอร์ดบริดจ์ต้อนรับการมาเยือนของเรอัลมาดริดครับ โดยนัดแรกเรอัลมาดริดเปิดบ้านเอาชนะไปได้ สอง ประตูต่อศูนย์ คู่นี้จะถ่ายทอดสดทางบีนสปอร์ต สาม และอีกคู่ครับนาโปลีจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ เอ ซี มิลาน นัดแรก เอ ซี มิลานเอาชนะไปได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ คู่นี้จะถ่ายทอดสดทาง True Premier Football เอช ดี สี่ โดยทั้งสองคู่จะเริ่มคิกออฟพร้อมกันในเวลาตีสอง คืนนี้เรามาปิดท้ายกันที่โปรแกรมฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษครับ ค่ำคืนนี้ก็จะมีลงเตะกัน หก คู่ ไล่เรียงกันไปเลยครับ ในช่วงเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีจะเตะพร้อมกัน ห้า คู่ รอตเทนแฮมจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของจ่าฝูงเบิร์นสลีย์ เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดจะเปิดบ้านพบกับบริสตอลซิตี้ ซันเดอร์แลนด์จะเปิดบ้านพบกับฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ แบล็กพูลจะเปิดบ้านพบกับเวสต์บรอมวิชอัลเบียน และสโต๊กซิตี้จะเปิดบ้านพบกับวีแกนแอตแลนติก และคู่สุดท้ายครับเวลาตีสองมิลวอลจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเบอร์มิงแฮม และนี่ก็เป็นผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมา และโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลที่จะฟาดแข้งในค่ำคืนนี้ที่นำมาฝากทุกท่านครับ
หากท่านผู้ชมดูแล้วมีความคิดเห็นอย่างไร ก็คอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ